ใส่ลงไป โอ้กุ้งไหมพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ อะไรนะผมกินรสอ่ะ
ใส่ไม่หลาย
เอ้ย คือ กระเพรา กินกับข้าวแซ่บๆหอนๆเนาะเอากระเพราก่อน สวัสดีครับมื้อนี้ เขายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานเบสิกเช่นเคย มื้อนี้เห็นได้กินนี่คือครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นหลายแนวอยู่เบิ่งส่งเดี๋ยวสิปลาหมึก กุ้งเมนูอันนี้ต้มยำ
ต้มยำหมึกผัดไข่เค็มกะเพราทะเล
อ่ะทักทาย FC หน่อย
สวัสดีครับ พบกับครัวนายศ
อันนี้ละวันนี้ด้วยอันไหนที่เก็บได้ก็เก็บ นี่ครับเบิ้งหมึก
หมึกก็สดๆจาก ลานโพพัทยานะครับ
สดๆเลยนะ
ตลาดลานโพนะ มาเนี่ยยิบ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 
โอ้อันนี้ต้มยำปลาหมึกตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ปรุงเครื่องก่อนนะ อะไรนะผมกินรสอ่ะ
ใส่ไม่หลายผมใส่หลาย ถ้าคลิปนี้ยังไงก็ได้ล้านครับ ไม่ล้านวิวก็หัวผมนี่แหละล้านนะ
โอ้เทลงโจกคนหนึ่งเว้ยว่ามันใช่ปุ๋ยเว้ย
ยังไงก็ได้ล้าน คลิปสวยกุ้ง
เดี๋ยว โอ้กุ้ง เดี๋ยวนะ ใส่ลงไป โอ้กุ้งไหมพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ คันนี้กินเนี่ยขึ้นหอดพ่อหอดแม่เลยเด้อผู้ใดได้กินเนี่ย
10
เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย น้ำครับ เสียไปดอก นี่ครับพี่น้องโอ้ฟดฟดฟดหลังจากเดือดแล้ว ปิดแก๊สได้ไหมนี่
เลย
พอปิดแก๊สเสร็จไปนี่เมนูต่อไปคือหมึกผัดไข่เค็มอันนี้คือเตรียม ของ ไปผัดละ
โอเคเรียบร้อย
ไข่เค็มมานี่หมึกครับ ผักกัน กั้นช่าย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย ครับ
จะผัดกระเทียมผมจะผัดหอม
หอม
เครื่องไปเลยนะครับเครื่องที่ผมเตรียมแล้ว
เครื่องนี้คือเครื่องไข่เค็ม
ครับ ไข่เค็มแล้วก็
ปรุง
ปรุง
โอ้ครับ สีสันครับ ก็มีละพี่น้อง เป็นตาเสียบรู้สึกกินลูกเขาเลย ผู้ใดมักสายหวาน โอ้โห งาม ดีนะ ซุยทั่ว
อร่อย
อันนี้เติมเพื่อสีสัน
ต่อไป สีสันครับแล้วก็ความเผ็ดนิดๆ
แน่นอนเลยล่ะ รสชาติไข่เค็มมาออก
ใช่
นัว ไข่เค็มมันทำให้นัวเพิ่มความนัวเข้าไปอีก
หอมขึ้นฉ่าย
เดี๋ยวหอม
แล้วก็ลวนนิดนึงปิดแก๊สครับ
นิดนึง
แก๊สครับ
แน่นอนแน่นอน
ผัดกินทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับ นี่ครับเมนูต่อไป
ปิ้ง
ฮะ ปิ้งอะไร
ครับอันนี้กากหมู ในน้ำมันหมูผมจะมีกากหมูจมอยู่ในนี้ นะครับ แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับมันจะเหม็นเห็นเพราะผมไม่มีสารกันบูด หม้อนี้ผมก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์หมดนะครับ
ทำข้าวกินทุกวัน
ทำข้าวกินทุกวัน
ทั้งกุ้งเลยต้นเนี่ย
ผสมผสานกันไป
นี่ครับต้องมีกุ้งด้วยครับพี่น้อง เริ่มกินหอมออกแล้วพี่น้อง ขนาดเราต้องใส่ใบมันเนี่ย
ให้น้ำมันงวดแล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ
นี่ครับเดี๋ยวใส่ใบกะเพราลงไป ปุ๊บ อ่ะ คน ครับ
โอ้ โอ้ใส่ใบกะเพรา
นี่ครับ กะเพรา กินกับข้าวแซ่บๆหอนๆเนาะ เอากระเป๋าก่อน โอ้แจ๋ว สวัสดีครับ เสร็จแล้ว สู่ รายการอีสานเบสิค นะครับ ขออนุญาตชิมก่อนเด้อพี่น้อง คือสิบ่ได้กินหลายดอกมื้อนี้ซิมให้เบิ่งซื่อๆเก็บภาพไปเรื่อยได้กิน อันนี้ หมึกจะเป็นกรึบๆกรอบ กับ รสชาติของไข่เค็มออก แซ่บแฮง ขออนุญาตอีกคำหนึ่งเด้อ เอาสิก่อน เอา กระเพราหนวด หนวดครับ อันนี้เป็นกับข้าว ที่ออกทางแซ่บกับข้าว ปลาหมึกมันได้ มันเลยกรอบ มันเลยแซ่บ อยากให้พี่น้องฟังเสียงแต่ว่าเสียงมันอาจจะบ่ถึงเลยพี่น้องนะเสียง มันกรอบๆ แล้วกินมึงสมิก่อนนะพี่น้อง ลาไปก่อนบ๊ายบาย